สวัสดีครับทุกคนวันนี้แม่รีวิวนะครับกับไม้ kumpoo pines ในเวลา หนึ่ง นาทีนะครับอย่างแรกครับไม้ตัวนี้นะครับมีน้ำหนัก สี่ ยู นะครับในเรื่องของก้านนะครับมีขนาดอยู่ที่ จี ห้า ในเรื่องของวัสดุที่ใช้นะครับเป็นคาร์บอนนะครับแบบ เอช วี เอส นะครับซึ่งเป็นเกรดที่สูงกว่าคาร์บอนทั่วไป ในเรื่องของเฟรมนะครับหน้าเฟรมเนี่ยเป็นแบบไข่แบบอันเล็กนะครับซึ่งจะทำให้การตบนะครับมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับและก็สามารถขึ้นเอ็นได้สูงสุดที่ สามสิบ ปอนด์ในเรื่องของ balance point อยู่ที่ สองเก้าสาม นะครับซึ่งจัดเป็นหัวกลางนะครับทำให้เราสามารถยกไม้ได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็ในเรื่องของความแข็งของก้านนะครับอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับดังนั้นเนี่ยจัดว่าเป็นก้านค่อนแข็งและก็ทำให้นะครับเวลาตีเนี่ยมีความรู้สึกแข็งนะครับแต่นะครับเนื่องจากเขาใช้แบบคาร์บอนแบบ เอช วี เอส นะครับทำให้เนี่ยมีการกระจายแรงที่ดีนะครับแล้วตัวนี้จัดเป็นนะครับสาย all round ที่ดีมากครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากเป็นก้านแข็งดังนั้นเนี่ยมันจะมีการเปลืองแรงนะครับแต่ก็สามารถทำได้ดีทุกลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นตบดาบหยอดเซตครับผมโอเคครับจบคลิปนี้เป็นเท่านี้ครับ